สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Talking Thailand นะครับวันนี้พบกับพี่ถึกใบตองแห้งพี่แขกคำ ผกาและผมวีระนันท์กันหานะครับรับชมผ่านช่องทางเดิมเลย
ค่ะ
Facebook YouTube Voice TV นะครับเว็บไซต์ด้วย
วันนี้ เห็นทั้งพี่ถึกทั้งจิ๊บใส่หน้ากากแล้วก็แบบเพราะพี่แขกไม่ยอมตรวจใช่ไหม
นะ รู้สึกอะไรบ้างไหมครับ
รู้สึกว่า ป้องกันตัวเองดีๆนะคะ
พอพี่แขกบอกแล้วว่าเนี่ยพวกเธอก็ป้องกันตัวเองแล้วกันเชื่อพี่แขก
ผมป้องกันตัวเองอยู่แล้วครับ ตอนนี้ถึงตอนนี้เนี่ย โควิดตอนนี้โอ้โห คือต้องยอมรับว่ามันหนักนะแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะมันตายวันละ60กว่าคนเนี่ยมันไม่ใช่เล็กนะ
ใช่ ใช่
รัฐบาลจะมาบอกอยู่แต่ว่าอ๋อคนตายเนี่ยเพราะไม่ฉีดวัคซีนพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่เห็นไหม
แต่ตอนนี้
ผมว่าคน มันติดไปถึงวันละแสนแล้วล่ะ
ครับ
แต่ตัวเลขมันออกมาไม่หมด
แขกว่าเดือนเมษายนน่ะพี่ถึกพวกเราทุกคนจะติดจะไม่มีใครรอดเลยเชื่อไหมคะแล้วแขกอยากให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้นั่นก็คืออยากให้ทุกบ้านน่ะเตรียมอุปกรณ์สำหรับ Home Isolation ไว้ล่วงหน้าเลยในกรณีที่ถ้าสาย1330เนี่ยมันติดต่อยาก
ครับ คือไม่ต้องรอแจก
ใช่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 
ไม่ต้องรอแจกเตรียมไว้เองเลย
คือให้แขกทำนายจากตัวเลขที่มันเกิดขึ้นและจาก ภาวะการแพร่เชื้อรวดเร็วและไม่แสดงอาการนะคะภายในเดือนเมษาพวกเราทุกคนจะติดเพราะฉะนั้นน่ะให้ประเมินสุขภาพของตัวเองอายุน้ำหนักโรคประจำตัว
ครับ ครับ ครับ
แล้วเตรียมอุปกรณ์ดูแลตัวเองในห้วงเวลาที่เป็นโควิดหรือเตรียมบางมุมของบ้านสำหรับการอยู่อาศัยหากเราติดแล้วแบบเพื่อนร่วมบ้านหรือสมาชิกในครอบครัวไม่ติดให้รู้สึกว่าทุกคนน่ะควรเตรียมการไว้แบบนี้ให้เป็นเรื่องปกติสามัญไปเลยเพราะถึงเวลานั้นมันจะไม่พอไงถ้าทุกคนติดอะพี่ถึกค่ะ
ครับ ใช่ใช่
ก็ ถ้ามันติดหมด50 ล้านคน แล้วถ้าบอกว่าตัวเลขการตายมันน้อย ใช่ไหมฮะ 0.1% มันเท่าไหร่อ่ะ50 ล้าน
ก็ประมาณ 500,000 คน 50,000
ก็คือ 5 ล้าน 5 แสนก็คือ 1% ถ้า 0.1 ก็คือ
50,000
50,000
50,000 มันไม่ใช่น้อยๆนะ
คน แล้วตอนนี้นะคะวัคซีนน่ะค่อนข้างเข้าถึงได้แล้วที่บางซื่อเนี่ยสถานีกลางบางซื่อคนน้อยลงเรื่อยๆทีนี้ใครที่ได้รับวัคซีนเข็มล่าสุดน่ะเกิน3เดือนไปแล้วอ่ะแขกคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปเติมวัคซีนเลย
ใช่ ครับ ใช่
อย่างน้อยที่สุดก็คือป้องกันอาการป่วยเจ็บหนักจากการติดเชื้อโควิด
ครับ ครับอ่า
เห็นไหมพูดจาดีมีเหตุผลนะแม้จะไม่ยอมตรวจ ATK เลย
<laughs> ผมมาเข็ม3ไปใช่ไหมตั้งแต่เมื่อปลายเดือนธันวานี่ผมจะครบแล้วนะ
ใช่ต้องเข็ม4แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอนนี้ฉีดง่ายละพี่ถึก
แต่ว่าใครจะไปรู้ได้มันจะอาจจะมาออกก่อนเข็ม4ก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
หวยออกก่อนก็ได้
ครับ
วันนี้กรุงเทพสูงสุดนะฮะ
นะฮะ
3,000 กว่าคน
ใช่ครับ อีกที่หนึ่งที่นอกเหนือจากศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็คือที่ ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นนะครับเป็นพื้นที่ของกทมก็ผ่านแอป
ค่ะ
QQ นะฮะแล้วก็ไปตามขั้นตอนของเขาอันนี้ก็สามารถ walk in ได้เข็ม1เข็ม2เข็ม3เข็ม4เลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ ตอนนี้เตรียมไว้ละสำหรับอุปกรณ์ต่างๆสำหรับ Home Isolation อย่างที่พี่แขกบอกไว้
อืม
นอกเหนือจากอุปกรณ์ในการดูแลตัวเองแล้วอยากให้อิ่มท้องทานข้าวอร่อยต้องนี่เลยน้ำพริกแซ่มลืม
โอ้โหเลี้ยวมาจนได้
ป๊อปคอร์นนะฮะเพื่อ
อันนี้เก็บไว้ ตอนกักตัวใช่ป่ะ
เป็นเสบียง
เป็นเสบียงตอนกักตัว
เพื่อ ใช่ แบบสมมุติว่าเนี่ยอยู่ๆไฟดับขึ้นมานี่เทียนก็มีนะฮะอยากให้ห้องหอมๆ room spray ก็มา
ค่ะ
นี่นะฮะอยากตาค้างดูเราตลอด24ชั่วโมงกาแฟเลยฮะ
สงสารคุณผู้ชมเหมือนกันนะคือเจอแขก7
ครับ
วันเต็มอ่ะพี่ถึก
ครับ
ต่อเนื่องแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ คือวันอาทิตย์ก็จัดไงเดี๋ยวนี้
เอาล่ะ
อุ้ยนี่ผม
แล้วไม่เหนื่อยมั้งเลย
เหนื่อย
<laughs> อันนี้ถามพี่แขกหรือถามคนดูเฮ้ยแต่ผมไปเจอทวิตหนึ่งเมื่อกี้รีทวิตไปแล้วเขาบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแบบว่าใจบอบช้ำมากพอ
คนดูเหนื่อย
เข้ามาวันจันทร์ปุ๊บ ได้ดูแซมลืมเท่านั้นแหละโอ้โหเหมือนเป็นยาใจชุ่มฉ่ำหัวใจมีแรงใจมีแรงเลยบอกว่าคำพกาหรือว่ายาชูกำลังกันแน่เนี่ย
มีแรงมีแรง เอาอย่างนี้น้ำพริกคางกุ้งเนี่ยมันทำให้กินข้าวได้เยอะนะพี่ถึกแล้วก็การกินข้าวเยอะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลร่างกาย
เรียกว่าวกมาจนได้
ไม่ให้เจ็บป่วยง่าย
ไม่ให้เจ็บป่วยได้นะครับอ่ะวันนี้มีหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะครับแหมพูดถึงเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นจะบอกว่าวันนี้ชัดเจนมากขึ้นอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงมันมีวันที่เราเห็นชัดเจนแล้วล่ะ
ตบมือได้ยัง 22 พฤษภาคม
22 พฤษภา
ได้ในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวต้อ
แต่เขายังไม่ได้ประกาศนี่
งเข้าครม.อีกใช่ไหม
ไม่มัน
ไม่ต้องหรอ
เข้าใจว่าต้องประกาศเลย
รอประกาศ 25เลยทีเดียว ครับก็จะมีผลนะครับแล้วก็มีเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไว้ในเบรก3นะครับมีเรื่องของการประชุมร่วมกับพรรคเล็กนะฮะแล้วก็โอ้โหนี่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรละกฎหมายลูกวันนี้
อืม
รวมกันหลายๆเรื่องเลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะฮะแต่ว่าเริ่มต้นความวุ่นวายวันนี้ก่อน <laughs> ความวุ่นวายในฝั่งพรรคเล็กครับ ตอนเช้าก็บอกว่านัดทานข้าวกันพอสายๆหน่อยเริ่มบ่ายๆเอ้ายกเลิก
อืม ใครเป็นใครใครใครยกใคร
พอบ่าย มีข่าวว่าพลเอกประวิตรยกเลิก
อืม
พอมาอีกนิดหนึ่งพี่ถึงตอนที่เราจัดรายการร่วมกันปรากฏว่าไม่ยกเลิกแล้วคุณธนกรบอกว่ายังนัดเดิมเวลาเดิมโอ้โหวันนี้มาแบบ3อัปเดตเลยนะฮะทีนี้ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเนี่ยลองไปเรียบเรียงกันหน่อยนะฮะเพราะว่าตามคิวแล้วเนี่ยพรรคเล็กนะครับเขาจะมีการนัดทานข้าวเพื่อที่จะหารืออะไรต่างๆมากมายในวันที่17มีนาคมนี้ที่เดิมเลยครับสโมสรราชพฤกษ์นะครับปรากฏว่าคุณพิเชษฐ์
ค่ะ อืม
สถิรชวาลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม16เนี่ยนะครับก็ ได้รับโทรศัพท์จากสสพรรคเล็กบอกว่าเนี่ยพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคให้เลื่อนงานเลี้ยงออกไปก่อนรวมไปถึงยกเลิกงานเลี้ยงของพรรคเล็กที่นัดทานข้าวร่วมกันนะครับเป็นอาหารกลางวันที่โรงแรมมิราเคิลก่อนที่จะไปพบกับพลเอกประยุทธ์ในช่วงเย็นมี2 นัดเนี่ย
อ๋อเขานั ดกันสองมื้อ มื้อเที่ยง
ครับ
ไปกินข้าวกลางวันที่มิราเคิล
ครับ
มื้อเย็นไปกินกับประยุทธ์โอ้โหนี่อิ่มเลยนะเนี่ย
พื้นที่แถวนั้นเลยนะใกล้ๆกัน
ไม่เหมือนพรรคเล็กไปคุยกันเองก่อนเตรียมกันก่อนใช่ไหมตกลงกันก่อนแล้วพอได้ข้อตกลงแล้วตอนเย็นก็ค่อยไป
ก็คุยกันเองก่อน
อ๋อ
คุยกับวงของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร
แต่
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์เลื่อนตอนเย็นมันก็ไม่มีพอยที่มาเจอกันตอน
ทีนี้
ตอนเที่ยง
กลางวันไง มันก็เลยยกไป2
ที
ครับ
มื้อ
นี้ก็คือคุณพิเชษฐ์บอกว่าพลเอกประวิตรไม่สบายใจ
ใช่ อืม
เกรงว่าวงกินข้าวจะยิ่งสร้างความแตกแยกในหมู่พรรคเล็กหนักขึ้น เพราะคุณหมอระวีมาชมาดลเนี่ย หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่บอกว่า วงกินข้าวพรรคเล็กกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเชิญพรรคเล็กทุกพรรคยกเว้นคุณสุรทินพิจารณ์
อืม
อืม
หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เพราะถูกมองว่าเป็นพวกของคุณธรรมนัส
ครับ
พลเอกประวิตรเนี่ยก็เกรงว่าจะยิ่งสร้างความขัดแย้งเพราะพรรคประชาธิปไตยใหม่ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้ถอนตัวแต่กลับไม่ได้รับเชิญไม่ควรเลือกปฏิบัติเดี๋ยวจะเสียหายต่อพรรค แล้วก็พรรคประชาธิปไตยใหม่ก็ถูกเข้าใจผิดเสียหายถึงธรรมนัสด้วย
อืม
พลเอกประวิตรจึงต้องตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้เกิดความขัดแย้งหนักขึ้นจึงยกเลิกนัดหมายไปก่อน
ครับผม
แปลว่าอันเนี้ยก็เป็นการ ขัดกันระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ด้วยใช่ไหมพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องการให้เชิญสุรทินแต่พลเอกประวิตรรู้สึกว่าถ้าไม่เชิญสุรทินน่ะ
อืม มันจะยิ่งขัดแย้งกันอืม
มันจะไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวจะแบบโยงไปถึงเรื่องคุณธรรมนัสเดี๋ยวเหตุการณ์จะบานปลายนั่นก็เท่ากับว่าถ้าเราตีความไปอีกนิดนึงอ่ะพี่ถึก
อ่า อ่า ครับครับ
เว้ยประยุทธ์กับประวิตรขัดแย้งกันหรือเปล่า
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้คือ
คิดไม่ตรงกัน
แต่จริงๆเนี่ย อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ฝั่งของคุณธนกรเนี่ย ก็ดูเหมือนจะยืนยันว่าไม่ยกเลิกนัดนะ
ใช่ครับไม่
อืม
หรือใครฮะคุณชัชวาลด้วยบอกว่าไม่ยกเลิกนัดแต่ว่าไอ้ตอนที่พูดกันเรื่องเลิกนัดหรือไม่เลิกนัดเนี่ยคุณพิเชษเนี่ย
ยกเลิก อืม
พูดยาวเลยเป็นตุเป็นตาบอกว่าพล
อืม
อืม
เอกประวิตรเนี่ยจะนัดพรรคเล็กไปกินข้าวนัดเร่งด่วนช่วงเย็นวันที่
อืม
14มันก็คือวันนี้สิ
วันนี้ ฮะ
ที่ป่าลอยต่อเพื่อทำความเข้าใจเป็นการด่วน
ครับ อืม
ทราบมาอีกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะนัดพรรคเล็กเข้ารดน้ำดำหัวพลเอกประยุทธ์ในช่วงสงกรานต์ด้วยเปิดโอกาสให้พรรคเล็กได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ในโอกาสที่เหมาะสม
อืม
ส่วนคุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมคืออันนี้หัวหน้าพรรคทั้งนั้นนะฮะ
อืม
<laughs> บอกว่าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่ว่าขอเลื่อนนัดวันที่17เพราะอยากให้พรรคเล็กกินข้าวพูดคุยกับผู้ใหญ่ในรัฐบาลก่อน เพื่อสรุปความต้องการแล้วค่อยไปร่วมโต๊ะกับพลเอกประยุทธ์ภายหลัง
อืม อืมแต่
ไอ้ส่วนที่นัดกับพลเอกประยุทธ์วันนี้พลเอกประวิตรวันนี้ส่วนตัวไม่ทราบว่านัดทุกพรรคหรือแค่บางพรรค
ครับ
ไม่ทราบว่าพลเอกประวิตรจะคุยอะไรบ้างส่วนตัวจะขอให้พลเอกประวิตรช่วยประสานพลเอกประยุทธ์ขอให้ใส่ใจพรรคเล็กมากขึ้น้
อืม โอ
เชื่อว่าการพูดคุยครั้งนี้จะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น
อืมอืม
ก็ส่วนคุณหมอระวี อันนี้ก็คือแบบ บอกว่าโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าการยกเลิกวงกินข้าววันที่17ไม่ทราบว่าจริงหรือว่า fake news คงต้องรอให้ทีมงานพลเอกประยุทธ์ติดต่อมาแจ้งว่าจะเลื่อนเป็นวันไหน
อืมครับ
เขาก็
ก็ แต่ทุกคนยืนยันนะ ยืนยันว่ายังคงสนับสนุนพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์เหมือนเดิม นะครับ มีไปถามคุณสุชาติด้วย
คือตอนนี้ยังสนับสนุนแต่มีแนวโน้มที่ต้องการให้พลเอกประวิตรเป็นตัวกลางในการไปพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ว่า
ให้ใส่ใจหน่อย
เป็นเช่นนั้นแต่ถามว่าสนับสนุนไหมสนับสนุนแต่ต้องการมากกว่านี้
เป็นเช่นนั้น ครับครับ อ่า
ทำให้ได้ไหม
อ่าฮะน่าสนใจว่าไอ้ที่บอกว่าให้ใส่ใจหน่อยคือใส่ใจเรื่องอะไร
ค่ะ เห็นหัวกันบ้าง
อ๋อ
ก็คือเป็นการ ยื่นเงื่อนไขไง
อ่า
เพราะตอนนี้16เสียงเนี่ยสามารถ แปรผันไปโหวต
ตำแหน่งเหรอฮะ
ในทางตรงกันข้าม
อืม
ก็ต้องให้ความสำคัญให้ความสำคัญยังไงบ้างจะความสำคัญกับพรรคเล็กอาจจะไปออกที่สูตรเลือกตั้งหรือเปล่าใช่ไหมคะพี่ถึกเพราะตอนนี้ก็ยังดึงกันเรื่องหาร500ซึ่งเราบอกแล้วว่าเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ อ่า ครับ
สูตรเลือกตั้งเนี่ยต่อให้หาร500พรรคเล็กก็ไม่ได้ครับ
หรื
อืม
อจะไปมีที่นั่ง สำคัญในพลังประชารัฐไหมสมมติว่าถ้ายุบปิดกิจการพรรคเล็กทั้งหมดทุกคนย้ายไปอยู่พลังประชารัฐที่อยู่ที่ยืนมีให้หรือเปล่า
อืมอืม ครับ อืม อืมครับ
ค่ะ
แล้วคุณจะไปลงตรงไหน
ใช่นั่นแหละ
พรรคเล็กทั้งหลายเนี่ย
นั่นแหละ
ผมพูดตรงๆเลยผลประโยชน์ของพรรคเล็กทั้งหลายนี่คือ อยู่จนครบวาระ
อ่า
อยู่จนครบวาระแล้วก็ต่างคนต่างไปเพราะคุณไม่มีทางได้เป็นสสอีกแล้วโดยส่วนใหญ่
ครับ
อืม
นะโดยส่วนใหญ่จบ
แล้วเขา จะได้อะไรพี่ถึกเพราะปกติพรรคการเมืองทำขึ้นมามันก็ต้องมีการเสนอนโยบาย
เพียงแต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้อะไรน้อยเกินไปกับการที่ค้ำประยุทธ์
อ่า
ก็เฮือกสุดท้ายอ่ะ
ผมคิดว่าแค่นั้นแหละ
อ่า
เฮือก
โอกาสสุดท้ายที่จะต่อรอง
ใช่ใช่
อืมอืมครับ ผู้สื่อข่าวไปถามคุณสุชาติชมกลิ่นครับคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐผู้สื่อข่าวโทรไปคุณสุชาติบอกว่าไม่ทราบนะป่วยอยู่ไม่สบายแล้วก็วางสายไปในทันทีแต่ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณสุชาติก็ได้บอกว่าได้มีการเชิญพรรคเล็กมาร่วมรับประทานอาหารร่วมกันในค่ำวันที่17ก็เป็นการเชิญมากินข้าวกันปกติเขาก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับเราก็ต้องเชิญถ้าเชิญมาพร้อมกันแล้วมันเยอะเกินไปเดี๋ยวจะนั่งไม่สะดวก
เดี๋ยวนั่งเบียด
เดี๋ยวนั่งเบียดกันโควิดอีก เยอะแยะมากมายนะครับ
ส่วนที่ไม่เชิญคุณธรรมนัสเพราะว่าคุณธรรมนัสไม่ใช่หัวหน้าพรรคเรายังไม่รู้จะเชิญใคร
อ่า อืม
ในพรรคของคุณธรรมนัส
อ๋อเพราะว่าหลักการนี้จะเชิญหัวหน้าพรรคอย่างเดียว
ใช่
เท่านั้น
เท่านั้น
ก็เศรษฐกิจไทยยังไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าพรรคไง
อ๋อ
รู้แต่ว่าคุณธรรมนัสเป็นตัวสำคัญ
อ่าอ่า
แต่ว่าเขาก็บอกว่าโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเดี๋ยวคุณเป็นเรื่องหัวหน้าพรรคแล้วอาจจะไม่ใช่คุณธรรมนัสก็ได้เดี๋ยวรอเชิญคนอื่น
อ่านะฮะ
ทีนี้ไอ้เรื่องสับสนเนี่ย ตกลงเนี่ยนะฮะว่า
มันคลี่คลายไหมพี่ถึก
ตกลงเขาจะนัดพรรคเล็กหรือไม่นัดเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยคุณธนกรนะเขาก็ยืนยันว่าไม่เลิกนัดใช่
อ่า
ค่ะ
ป่ะ
ครับ
คุณธนกรก็ออกมาบอกว่า ไม่เลิกนัดนะ
อืม
ไม่เป็นความจริงกำหนดทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่มีเหตุผลต้องยกเลิกการทานอาหารร่วมกันจะยิ่งช่วยกระชับความสัมพันธ์เป็นการหารือแนวทางการทำงานร่วมกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชน แล้วก็จริงๆก็จะนอกจากพรรคเล็กแล้วจะเชิญพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดมาร่วมมารับอาหารร่วมกันอีกด้วย
อืมอืมครับ
นายกไม่เคยเลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเล็กทุกพรรคล้วนมีส่วนในการขับเคลื่อนประเทศเหมือนกัน
แต่จะเชิญเมื่อไหร่
อืม
แต่แล้วจะเชิญเมื่อไหร่
ยังเป็น17อยู่คุณธนกรเนี่ยยืนยันว่ายังเป็น17อยู่
ยังเป็น 17อยู่ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ใช่ไหม แล้วก็ สรุปแล้วเนี่ยแล้วพอมาถึงตอนเย็นนะพอมาถึงตอนเย็น เขาก็เข้าไปบ้านป่ารอยต่อจริงนะ
ไปจริงไปจริง
ไปจริง
ฮะ
ไปจริงรายงานข่าวล่าสุดเนี่ยไปจริง
มี ครับผม
ใช่ไหม
มีทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็ผู้ประสานงานพรรคด้วย
ค่ะ
ไปก็ไปพูดคุยกันนะฮะแต่ทีนี้ตัวรายละเอียดเนี่ย
คือสุดท้ายเนี่ยคือยืนยันโดย คุณศิลัมพาเลิศนุวัฒน์
ครับ
พรรคพลเมืองไทย
อ่า
ซึ่งบอกว่าก็คุณสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์หัวหน้าพรรคเนี่ยได้รับเชิญไปร่วมงานเลี้ยงวันที่17แม้ยังมีการจัดงานเหมือนเดิมไม่มีการเลื่อน
อืม
แล้วก็ส่วนฝั่งของหัวหน้าพรรคเล็กเนี่ยที่เข้าบ้านป่ารอยต่อ ไปพบกับคุณพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ มีเดี๋ยวมีใครบ้างเดี๋ยวลองไล่อ่านดูเขาบอกว่ามีคุณสุรทินพิจารณ์
ครับ
พรรคประชาธิปไตยใหม่คุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคพรรคไทยรักธรรมคุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลพรรคเพื่อชาติไทยคุณดำรงพิเดชใช่ไหมพรรครักผืนป่าคุณสุภดิษฐ์อากาศเลิกพรรคเศรษฐกิจใหม่คุณศิลัมพาเลิศนุวัฒน์พรรคพลเมืองไทยคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลนี่แหละใช่ไหม
อืม
ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม16ก็ไปที่บ้านป่ารอยต่อไปพบกับพลเอกประวิตร
ครับ
นะ
มีคุณชัชวาลคงอุดมไหมคะ
แล้วก็ ไม่มี
เพราะว่าคุณชัชวาลคงอุดมซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยก็บอกว่าไอ้เรื่องยกเลิกนัดหมายวันที่17เนี่ยยังไม่มีใครโทรศัพท์มาแจ้งยกเลิกถ้ายกเลิกจริงเนี่ยน่าจะแจ้งมาโดยตรงไม่ต้องบอกผ่านใครคนที่โทรศัพท์แจ้งนัดหมายเป็นทหารคนสนิทของพลเอกประยุทธ์
อืม
บอกว่าที่นัดหมายแยกเป็น2วันเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เลยไม่อยากให้นั่งเบียดกันอย่างที่บอกนะคะ
อืม
ก่อนหน้านั้นหมอระวีเชิญไปแถลงข่าวที่รัฐสภาวันที่15มีนาคมโดยบอกว่าจะมีสส10กว่าคนร่วมด้วยเพื่อยืนยันว่าทั้งหมดนี้ทุกคนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ขัดข้องเพราะว่าพลังท้องถิ่นไทยสนับสนุนอยู่แล้วโดยที่คุณหมอระวีจะให้คุณชัชวาลเนี่ยซึ่งอาวุโสสูงสุดกล่าวเปิดแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะแถลงข่าวหรือไม่ทีนี้คุณชัชวาลก็บอกว่าตอนนี้มันค่อนข้างสับสนวุ่นวายคุณชัชวาลก็ไปเตือนคุณหมอระวีว่า ดูให้ดีๆเราอยู่วงนอกเดี๋ยวจะโดนปั่นหัว ถ้าพลเอกประวิตรเรียกพรรคเล็กไปที่บ้านจริงก็ต้องโทรบอกผม
อืม
ขอให้รอดูความชัดเจนอีกหน่อยสำหรับคุณชัชวาลและสสในพรรครวม5เสียงหนุนพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วอยากให้รัฐบาลเดินต่อไปจะได้ไม่ต้องเริ่มต้นกันใหม่
ครับครับอ่ะทีนี้ล่าสุดนะฮะที่มูลนิธิป่ารอยต่อซึ่งพี่ถึกบอกว่ามีการนัดรับประทานอาหารค่ำกับพลเอกประวิตรนะร่วมกับพรรคเล็กเนี่ยมีรายงานบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในหัวหน้าพรรคเนี่ยนะฮะก็มีการนัดหารือกันจริงแต่ว่าไม่ได้นัดทานอาหารค่ำนะเป็นแค่เพียงการพูดคุยเท่านั้นพี่ถึก พูดคุยเรื่องอะไร
ค่ะ
นะฮะพูดคุยในช่วงหนึ่งเนี่ยพลเอกประวิตรก็ขอให้สส ของพรรคเล็กเนี่ยนะครับนำข้าวสารไปแจกให้กับประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่
อ๋อเหรอ
นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยถึงสถานการณ์การเมืองด้วยบอกว่าให้รอการยุบสภาในช่วงสิ้นปีนี้ นะฮะให้รอการยุบสภาในช่วงปลายปีนี้ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องของบัตรเลือกตั้งเลยนะฮะพลเอกประวิตรก็กำชับว่าขอความร่วมมือ ให้ทุกพรรคนะครับไปรับประทานอาหารร่วมกับพลเอกประยุทธ์ในวันที่ 17 มีนาคมนี้ที่สโมสรราชพฤกษ์เวลา 6 โมงเย็นโดยพร้อมเพรียงกัน นะโอ้โหนี่ย้ำเลยนะว่าทุกพรรค
นี่ถึงขั้นเอ่ยปากเรื่องการยุบสภามีไทม์ไลน์ชัดเจนเหรอ
ปลายปีนี้
ปลายปี
ใช้ว่าปลายปีนี้
ทำไมอ่ะ ถ้าปลายปีจะไปยุบทำไมอ่ะ
เพราะว่าอีกแป๊บเดียวก็หมดวาระ
ก็อยู่ให้มันครบไปถึงมีนา
ครับ
ใช่ป่ะ มีนาก็เลือกตั้งใหม่ อ๋อแต่รัฐบาลอาจจะบอกว่าอยู่4 ปีเป็นอีกยืดไปอีกใช่
ล่าสุดเป็นแบบนี้ล่าสุดเป็นแบบนี้
คือผมเนี่ยเวลาดูเรื่องพรรคเล็กเนี่ยผมก็ขำๆอยู่นะว่า ตกลงแล้วเนี่ย พรรคเล็ก มีอำนาจต่อรองตัวนี้จริง แต่เลือกตั้งสมัยหน้านะไม่มีทางเลยที่มันจะแบบมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือแน่นอนพรรคเล็กทั้งหลายเนี่ยมันได้มาจากสูตรคำนวณที่สูตรพิสดารของกกต.ไอ้ของกรท.เราอาจจะเรียกว่า
ค่ะ
จะไปโทษกกต.เต็มปากก็ไม่ได้เพราะมันเขียนไว้ในกกต.เขียนในกรท.
ครับ
ในกฎหมายเลือกตั้งอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้ไอ้วิธีที่เขียนเนี่ยไม่ว่าคุณจะไป ตอนที่คุณจะออกกฎหมายเลือกตั้งใหม่ยังไงเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่มันจะมีพรรคเล็กอย่างนี้อีก
อืมอืม
มันคำนวณยังไงก็ไม่ได้
อืม
คุณจะไปฝืนคำนวณแบบที่บอกว่าจะเอาหาร500นะ หารยังไงมันก็ไม่ใช่อย่างนี้เพราะว่าถ้ามันอยู่ที่ข้อตกลงใช่ไหมถ้าหารแล้วเนี่ยมันมีการเขียนก็แบบว่าหารแล้วตัดเฉพาะ 1%
อืม
หรือว่า ให้แบ่งแล้วก็เสร็จแล้วไอ้ที่เหลือเศษมากที่สุดค่อยให้อะไรเงี้ยใช่ปะ มันก็ไม่เกิดอย่างนี้หรอกมันไม่เกิดแบบครั้งที่แล้วอีกแล้ว
ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยคือมันเกิดเนื่องจากว่าไอ้การที่พอที่ เนื่องจากว่าเพื่อไทยเนี่ยได้เกินจำนวนของสูตรสสพึงมีใช่ป่ะแล้วมันก็แบบทำให้เป็นมันต้องไป
อืม
ไล่คำนวณกันใหม่พอเวลาเพื่อมันไล่คำนวณใหม่ปุ๊บเนี่ยไอ้วิธีการของคำนวณของแบบที่แบบครั้งที่แล้วที่มันไปอ้างตามสูตรทศนิยมมาเหนือจำนวนเต็มเนี่ยนะ มันเป็นจริงๆมันไม่ได้อยู่ในตัวไหนเลยมันอยู่ในตัววิธีคิดในกฎหมายเลือกตั้ง
อืมอืม
ซึ่งถ้าเปลี่ยนกฎหมายเลือกตั้งตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
อืม
นะฮะถ้าเปลี่ยนกฎหมายเลือกตั้งตัวนี้ไปแล้วเนี่ยไอ้สูตรคำนวณตัวนี้มันจะหายไปด้วย
คือพี่ถึกมองว่าพรรคเล็กมันไม่มีอนาคต
มันไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญ ไม่มี
อืม
แต่ทีนี้ในฐานะตัวบุคคลน่ะจะมีบางคนที่อาจจะมีอนาคตในพรรคการเมืองต่างๆไงเช่น
อืม อ่า
คุณหมอระวีอย่างเงี้ยอาจจะไปอยู่พลังประชารัฐซึ่งเขาก็ต้องเรียกร้องความสำคัญหรือบทบาทในพรรคป่ะ
อ่าฮะ ครับ
เขาจะไปเป็นสสบัญชีรายชื่อใช่ป่ะ
อืม
อืม
ผมถามว่าพรรคเล็กทั้งหลายเนี่ยมีใครไปเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วพลังประชารัฐอยากได้มั่ง
อืม
อืม
เนี่ย ใครอยากได้ ถ้าเฉพาะสมมติว่าคุณดำรงพิเดช
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคุณชัชวาลอะไรแบบนี้นะ
ครับ อืม
แกอาจจะมีฐานของแกพอสมควร
อ่า
อันเนี้ย คุณชัชวาลคงอุดมแกมีฐานของแกนั่นแกไปเป็นปฏิริษีคนอื่นได้
ทุกคนต้องไปดูว่าคุณไพบูลย์ทำอะไร
อ๋อ
ต้องเป็นระดับคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ใช่
ครับ
คุณไพบูลย์ก็เป็นมือกฎหมายระดับไหนมา
อืม
ตั้งแต่เขามีบทบาทในรัฐประหาร49แต่นู่นแล้วใช่ป่ะ
อืม
งั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีบทบาทขนาดนั้นโอดำรงพิเดชเนี่ยยังโดนไอ้นี่ด้วยนะ
เรื่อง
โด
ม็อบเสื้อแดงใช่ไหม
นเรื่องม็อบเสื้อแดงอีกต่างหากนะ
ค่ะ
อืม
จะไปไหนได้อะ
ครับ
ผมยังสงสัยอยู่คุณชัชวาลเนี่ยในพรรคเล็กทั้งหลายเนี่ยผมดูแล้ว
แต่คุณชัชวาลเขาไม่จำเป็นต้องยุบพรรคเขา
เหลือเฮียชัดคนเดียวที่แก จะมีน้ำหนักอยู่
อืม
พรรคพลังท้องถิ่นไทยเขายังมีฐานเขาอยู่อย่างน้อยๆเขา
ใช่
ใช่
ได้ 1-2 เสียงแน่นอนน่ะ
ใช่
และเขาก็ต้องได้เป็นรัฐบาลแน่นอนเพราะเขาไม่มีวันไปรวมกับฝ่ายค้านน่ะ
อืม
1-2 เสียงเนี้ยเอาไว้เติมเสียงให้พรรคร่วมรัฐบาลได้ไม่ว่าฝั่งไหนจะจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่าพรรคเล็กที่เหลือเนี่ยไม่ได้มีอนาคตเลยนะ
อืม
รอยุบสภาคือจบนะ ยุบสภาคือจบนะ ถ้าผมเป็นสสพลังประชารัฐเนี่ยผมเรื่องอะไรเอาเฮ้ยไปเอาพรรคเล็กมา10 คน มาอยู่เป็น ปฏิริษีพรรคเราเหรอ
อ่า
ฮะ เรื่องอะไรเราจะยอม
เขากลัวนี้แหละพี่ถือกลัวการอภิปรายเดี๋ยวคะแนนของพลเอกประยุทธ์มันจะหวาดเสียวไปหน่อย
ก็คือให้จบไปในเรื่องนี้ไป ครับครับ อืม
ถ้าไม่มี16เสียงนี้
อืมอืม
ก็คิดว่าอันนี้เป็นการต่อรองครั้งสุดท้ายภารกิจครั้งสุดท้ายของพรรคเล็ก
ก็คือว่าสมัยนี้ก็คือยังเลี้ยงกันไว้ก่อน
ก็รอกับให้การอภิปรายประยุทธ์คือมันปริ่มมากไงแล้วกระแสกดดันจากสังคมอะไรเกิดมีอะไร
อ่า ครับ นิดนึงนะ
พลิกผันนิดเดียวอ่ะเกิด 16เสียงนี้เทไปให้ฝ่ายค้านก็จบเลยนะจบหมายความว่าจบไม่สวยอ่ะต่อให้โหวตชนะอ่ะมันเป็นการโหวตชนะแบบไม่สวยไง
อ่า ใช่ ใช่ อืม อ่า ครับ พอมาดูคะแนนในรายละเอียดแล้วก็รู้แหละว่าใครโหวตให้ใครยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
นี่ กองบก.เขาให้เราย้อน 11 พรรคเล็ก มันเป็นผลพวงมาจากเรื่องของสูตรคำนวณฮะที่พี่ถึกบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นข้อมูลมาจากไอลอนะฮะไอลอเขาสรุปแบบนี้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ของสูตรคำนวณกกต.นะฮะที่ทำให้พรรคเล็กๆเนี่ยมีสสที่ตอนนี้จริงๆเรียกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเป็นการตัดเศษขึ้นมานะครับเนี่ยจากถ้าดูตามกราฟิกนี้พรรคพลังชาติไทย
ค่ะ
70,000 เสียงได้สส1คนแต่ปรากฏว่าถ้าไปดูท้ายๆเลยเนี่ยนะฮะเพียงแค่ 30,000 กว่าเสียงพรรคไทยรักธรรมเอ้าก็ได้สส1คนเหมือนกัน สูตรมายังไงฮะสูตรพิสดาร
ซึ่งไอลอนี้เขาใช้คำพูดค่อนข้างเผ็ดร้อนเลยบอกว่าระบบการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญที่มีชัยฤชุพันธ์มือร่างรัฐธรรมนูญเจ้าประจำให้คณะรัฐประหารคือลูกผสมของสัตว์ประหลาด ที่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรมให้ออกมารับใช้เป้าหมายทางการเมืองหนึ่ง
ครับ
<coughs> คือการสืบทอดอำนาจของคสช.
ในแง่หนึ่งมีการนำหลักการของสสที่พึงมี แบบระบบเลือกตั้งเยอรมันมาใช้ขณะเดียวกันก็ให้ใช้บัตรเพียงใบเดียวแทนที่จะ2ใบเพื่อเปิดโอกาส
ครับ
เพื่อปิดโอกาสไม่ให้ประชาชนได้เลือกคนที่ชอบพรรคที่ใช่เหมือนการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้ความพยายามที่จะสร้างรัฐบาลผสมเนี่ยมันมาจากความเกรงกลัวของนักการเมืองยิ่งส่งผลเร็วร้ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เกิดเป็นการคิดคะแนนแบบปัดเศษของกกต.มหัศจรรย์ทางกฎหมายแล้วก็คณิตศาสตร์ที่พร้อมใจกันให้เรียกว่ามีสสเกิดขึ้นมากับพรรคเล็กเนี่ยมากมาย นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีคำพูดเรื่องของการคิดคำนวณคิดไปคิดมานักข่าวก็ถามกันจนเกิดวลีที่ออกมาบอกว่าอะไรนะไม่มีเครื่องคิดเลขอะ
ใช่
คือ
<laughs> ตอนนั้นแบบ
หาเครื่องคิดเลขไม่เจอ
ไอตอนการเอาระบบเยอรมันมาเนี่ยจริงๆไอตอน 40 นี่ก็ตัดตอนมาจากระบบเยอรมันนะ
ครับ
แต่เขาใช้ตัด 5% แล้วคือน้อยคะแนนน้อยกว่า 5% ไม่ได้สสเลย ตอน 40 นะ แล้วพอมาปี 50 หรือ 54 ก็กลับไปอยู่ที่ 1%
ครับผม
54 ผมเข้าใจว่า 54 กลับไปอยู่ที่ 1% มันถึงไม่มีพรรคเล็กไง
ครับ
พอมา 60 เนี่ยรัฐธรรมนูญ60 เนี่ยมันเอาเยอรมันมาแต่ว่ามันไม่เอาส่วนของการที่ตัดเปอร์เซ็นต์ออกเนี่ย
อ่าฮะ
ซึ่งเยอรมันเขาตัดตั้ง 5 นะ หมายความว่าคุณได้น้อยกว่า 5% นี่คุณไม่ได้เลยนะ
นี่เลือกส่วนมา เลือกบางส่วนมาใช้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ไอ้เนี่ยไม่ตัดเลย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันไปมีวิธีการคำนวณแบบ เหมือนกับเด็กเล่นคำนวณอะ เด็กเล่นขายของอยู่ ในพรบเลือกตั้ง อันเนี้ยเป็นส่วนของกลท
ครับ
ที่มันทำไว้ แล้วก็เขียนไว้ว่าให้ใช้สูตรแบบนี้ ซึ่งไอ้สูตรตัวเนี้ยผมเข้าใจว่ามันเหมือนกับเจ้าหน้าที่คิดเองคิดเล่นๆอ่ะ คิดเล่นๆว่าสมมติว่านะสมมติมันแบบเนี่ย สมมติว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ คำนวณออกมาแล้วได้สส สัก5 คน แล้วเกิดว่าเขาได้สสเขตไปเขาได้สสเขตไปแล้ว6 คนนะเขาก็จะมีส่วนเกินมา1 คนหรือ2 คนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ให้ใช้วิธีนี้ให้คำนวณอย่างนี้ให้อย่างนี้แล้วก็ให้ไปไล่ตาม เศษไปไล่ตามเศษว่าอ๋อให้นับตามเศษทศนิยมที่มากกว่า
ครับ
ใครได้เศษทศนิยมมากกว่าค่อยเอาตัวนั้นไป ซึ่ง มันความเป็นจริงออกมามันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่เคยคิดเป็นความเป็นจริงที่พวกกลทมันไม่เคยคิดไม่อะไรมาก่อนเลยแล้วกกต.ก็ เถนตรงไปคว้าไอ้นี่นะฮะ ไปคว้าไอ้นี่มาเป็นตัวตั้งแล้วบอกว่าเนี่ยเพราะเขาเขียนไว้แล้วเขาเขียนไว้ในมันเป็น เอกสารแนบอยู่ในพรบเลือกตั้ง เอกสารแนบอยู่ในตอนที่มันร่างพรบเลือกตั้ง
อ่าฮะ
ซึ่งเอกสารแนบนั้นความจริงแล้วมันโยนทิ้งได้เพราะว่ามันคำนวณผิด
อ๋อ อ่า
เนี่ยแต่กกต.เนี่ยไปเอามาใช้
ครับ เพราะว่า
คือใน <coughs> บทความของไอลอเขียนว่าแต่แล้วก็เกิดสูตรคำนวณใหม่ของกกต.ที่เปลี่ยนตัวเลขที่นั่งพร้อมด้วยสมการทางการเมืองไปทั้งหมดไม่ว่าจะก่อนการเลือกตั้งหรือหลังประกาศการเลือก หรือหลังการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการกกต.ไม่เคยเปิดเผยหรือตอบคำถามสื่อได้ว่าจะใช้สูตรคำนวณแบบใดในการคิดสสบัญชีรายชื่อจนนำมาสู่วลีไม่มีเครื่องคิดเลขนอกจากนี้กกต.ยังให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกว่าสูตรคำนวณที่เขียนไว้ในกฎหมายเลือกตั้งขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม ครับ อืม
ไม่เค
มันยอกย้อนขนาดนั้นเลยนะ
ยตีความนะ
อืมอืมอืม
ไม่เคยตีความไม่เคยมีใครตีความ
ครับครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผมเห็นที่ข้ออ้างเอกสารตัวเนี้ยผมจำได้ตอนนั้นอะตอนที่เถียงกัน3
ค่ะ
ปีที่แล้วอะ มันมีเอกสารตัวเนี้ยเป็นเอกสารแบบเหมือนกับแบบว่าเจ้าหน้าที่คำนวณเล่นๆอะ
อืม ครับ
มันเหมือนกับคำนวณเล่นๆเลยอะ เพราะมันไม่ได้คิดเผื่อไม่ได้คิดอะไรทุกวิถีทาง
อืม อืม
คิดอย่างเงี้ยสมมติว่ามันมีสสมีพรรคหนึ่งเขาคงคิดถึงพรรคพลังชน
อืม ครับ
พรรคพลังชนอาจจะได้คะแนนสสเพิ่งมี5 คนแต่จริงๆเขาได้6 คน
อืมอืม
เขาได้เกินมา1 คนแล้วเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
คิดตุ๊กตาแค่เนี้ย
อ่า
แล้วมันก็เขียนเอามาอยู่ในเอกสารประกอบของพรบเลือกตั้ง
ครับ อืม
แล้วกกต.เอาตัวนั้นมาใช้
อืม
อ้างว่าตัวนั้นคือสิ่งที่กรท.ทำไว้
ครับครับ
แล้วก็ถ้าเราไปดูรายละเอียดนะคะคุณผู้ชมตามสูตรคำนวณของกกต.เนี่ยพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มขึ้นเป็น27พรรค
อืม
โดยมีพรรคที่ได้ที่นั่งเพิ่มมาทั้งหมด10พรรคแต่ละพรรคได้เป็น1ที่นั่งทั้งนี้พรรคที่ได้คะแนนน้อยที่สุดคือไทยรักธรรมอย่างที่เราเห็นในกราฟิกเมื่อสักครู่นะคะ
อืม ครับ 33,000นะ
33,574 คะแนนในขณะที่ผู้เสียหายหลักคือพรรคที่ประกาศตัวต่อต้านสืบทอดอำนาจจากเดิมที่ได้เสียงข้างมาก253เสียงก็เลยเหลือ247เสียง
อืม
คืออนาคตใหม่หายไป7ที่นั่งประชาธิปัตย์หายไป3ที่นั่งซึ่งถ้าเรามาดูตัวเลขนี้อย่างละเอียดค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าสิ่งที่โฆษกสำนักนายกพูดวันนี้ว่าฝ่ายค้านเนี่ย
เจ็ดครับ ครับ อืม
แพ้การเลือกตั้งแล้วพาน
แพ้แล้วพาน อืม
วันๆก็ discredit พรรคร่วมรัฐบาล discredit พลเอกประยุทธ์
ครับ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้ขึ้นเป็นนายก
อืมอืม
ถ้าเรามาดูตัวเลขนี้เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้แพ้การเลือกตั้งนะ
ครับ
พรรคร่วมฝ่ายค้านถ้าเอาเสียงมารวมกันเนี่ยเขาไม่ใช่พรรคที่แพ้การเลือกตั้งแต่เขาแพ้ที่อำนาจของการออกแบบกติกาและการเลือกสูตรคำนวณต่างหาก
อืม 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 ใช่
แล้วก็รวมถึง 250 สว
30,000 กว่าคะแนนเนี่ยมันควรได้เป็นสสไหมเพราะมีสสสอบตกจำนวนมากที่ได้คะแนน 40,000
อืม
50,000 ก็สอบตกแต่คนที่ได้คะแนน 30,000 กว่าเนี่ยกลับได้เป็นสส
ใช่ครับนะฮะเออเหมือนมีคนเคยคอมเมนต์เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีหลายสูตรแต่เขาก็ลองไปคำนวณดูแล้วว่าสูตรไหนมันจะเป็นประโยชน์มากกว่าก็หยิบสูตรนั้นมานั่นแหละ
เราจะไม่พูดกันเรื่องสูตรค่ะคุณผู้ชมมันไม่ควรจะมีสูตรอะไรพิสดารตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก ใช่ไหม
การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาคือ
อืม
ใครได้เสียงมากกว่าคนนั้นชนะ จบ
จบ
คิดมาก
<laughs> ใช่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะแต่ยังไม่จบรายการนะแค่จบประเด็นนี้นะครับช่วงหน้าครับกลับมาติดตามนี่เลยโอ้โห คุณธรรมนัสเข้าไป101ครับไปบุกถิ่นของเพื่อไทยหลายเขตเลยนะครับไปทำไมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามฮะ
Voice Soaps สบู่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลผิวของคุณโดยเฉพาะ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ Lighting up your skin ดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวขาวใสเปล่งประกาย Killing Germ Softly สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ขจัดทุกสิ่งสกปรก พร้อมทั้งแบคทีเรียจากทุกการสัมผัส ยิ่งฟอกเท่าไหร่ ยิ่งสะอาดปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น Rubbing with Care สูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย ไม่ทำอันตรายต่อผู้ที่มีผิวบอบบาง และยังขจัดคราบสกปรก ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นได้ในทุกการฟอก ขนาด 120 กรัม ชิ้นละ 129 บาท พิเศษ 3 ก้อน 285 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th